สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ เมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ โดยเราจะเตรียมกระดูกอ่อนหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็มีเครื่องต้มแซ่บทั้งใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงทุบนะคะ มีพริกสดค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางด้วย รวมไปถึงมะนาวอีกหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศสีดาค่ะ แล้วก็ผักก็จะมีทั้งผักชีฝรั่ง แล้วก็หอมต้นหั่นท่อนนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่การต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะ คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ไม่ให้มีกลิ่นคาวค่ะ ต้มให้ผักสมุนไพรหอมนะคะ ประมาณสัก10 นาทีค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมได้ที่นะคะ เราก็จะเร่งไฟขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ